โอ้โหสลัดไดด่างของน้าเล็ก น่ารักน่ารักฮะ ค่ำคืนนี้ พามาชมไม้สวยๆของน้าเล็กอีก สลัดไดด่างกับ แก้วน้อยๆน่ารักฮะนี่ สองสีนะ ทั้งด่างและก็ ไม่ด่างนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กก็พามาชม สลัดไดด่างของน้าเล็กที่ ปลูกเลี้ยงไว้นะในกระถางเล็กๆเนี่ย กำลังน่ารักเลยฮะ ก็เป็นไม้ที่เราสามารถที่จะไปวางในที่ทำงานก็ได้นะโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะรับแขกก็ได้ฮะ นี่ โดยเฉพาะนี่ ใส่แก้วสวยๆ แก้วน้ำชาหรืออะไรเนี่ย เราก็ เจาะ รูที่ก้นนะ ก้นแก้วเนี่ยสามารถที่จะ ยกไปวางตรงไหนก็ได้นะฮะน่ารักไหมฮะ เนี่ย สลัดไดด่าง จะมีโซนที่ไม่ด่างก็คือเขียวเลยฮะเนี่ย มี3ด้านนะ ด่าง2ด้านไม่ด่างด้านหนึ่ง ก็น่ารักฮะ นี่ก็เป็น ดูว่าลูกผสม เนี่ยส่วนอีกต้นหนึ่ง นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็มี ทั้งด่างและไม่ด่าง อันนี้มันด่างตรงที่เป็นด้านมุมเนี่ยเห็นไหม มุมที่หนามที่สามารถเกิดหน่อได้พอเกิดมาปุ๊บเนี่ย ด้านที่ด่างมันก็จะ เป็นกิ่งที่ ออกโทนด่าง แต่ถ้าเกิดว่าโซนไหนที่เป็น สีเขียวเห็นไหมฮะ สีเขียวมันก็จะ ออกมาแบบไม่ด่างนะเห็นไหมฮะ เนี่ยออกมาเป็นสีเขียวเลย มันก็ ถือว่าน่ารักเลยฮะนะ แปลกๆก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสะสมน่าเลี้ยง เลี้ยงง่าย แต่ที่สำคัญต้องให้เขาโดนแดดด้วยมันถึงจะแข็งแรงนะฮะ สำหรับ ต้นนี้น้าเล็กก็ชำไว้ก่อนนะชำไว้จนเขาออกรากออก กิ่งนะ น้าเล็กถึงมาใส่เป็นแก้วแบบนี้ นี่ ดูแล้วก็ น่ารักฮะ มีความสุขฮะอยู่กับไม้ของเราแบบนี้ เราไม่ต้องกลัวมีไอเดียเกิดขึ้นกับ ไม้ของเราเสมอ มีความสุขกับไม้ ให้เราจัดแต่งได้ตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสมองตัวเองไปด้วย นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามาชมไม้สวยๆที่ชื่อว่าสลัดไดด่างกับกระถางจิ๋วๆน่ารักครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ